สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดมาม่าผัดขี้เมาใส่ลูกชิ้นหมู เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมีมาม่า มื้อนี้เฮาก็จะใช้ทั้งเบิดสามก้อนกับอีกหน่อยหนึ่งบ่ถึงครึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระชายซอย มีบักพริกหยวก บักพริกสด บักพริกแห้ง กระเทียม พริกไทยอ่อน ใบกะเพรา ใบบักกูด ลูกชิ้นหมู ในส่วนเครื่องปรุงก็สิมีน้ำตาลทราย ผงปรุงรสหรือว่ารสดี ผงชูรส น้ำมัน น้ำปลา ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาพริกไทยอ่อนมาหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เฮาต้องการ พริกไทยอ่อนมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสามพวง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักพริกมาหั่นเตรียมไว้ บักพริกมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่บักพริกหยวก บักพริกอันนี้แม่อันดาบ่แน่ใจว่าเขาเจ้าเอิ้นบักพริกอีหยังเนาะ แต่ว่าอันนี้แม่อันดาก็ขอเอิ้นบักพริกหยวกแล้วกันเนาะจ้า พอแต่ว่าเฮาหั่นบักพริกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิมาฉีกใบบักกูดเตรียมไว้ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิมาหั่นลูกชิ้นหมูเตรียมไว้ ลูกชิ้นหมูมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ลูกชิ้นหน่วยน้อยเนาะค่ะ แม่อันดาก็สิผ่าครึ่ง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาบักพริกแห้ง บักพริกสด แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่เฮาปอกเปลือกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอามาตำให้มันพอแหลก ในการตำบักพริกมื้อนี้แม่อันดาก็สิบ่ได้ตำแหลกหลายเนาะจ้า แม่อันดาก็สิตำแค่พอหยาบก็พอ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ ใส่น้ำเปล่าลงไปจักหน่อยหนึ่ง พอแต่ว่าน้ำของเฮาเริ่มร้อนแล้ว แม่อันดาก็สิเอามาม่าลงไปลวก การลวกเส้นมาม่าแม่อันดาก็จะลวกประมาณ 2-3 นาที คันแม่นว่าเฮาลวกโดนกว่านี้มันก็จะเฮ็ดให้เส้นมาม่าของเฮาเละได้ พอแต่ว่าเส้นมาม่าของเฮาสุกได้ที่ตามที่เฮาต้องการแล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่กระชอนพักไว้ ต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่บักพริกที่เฮาตำไว้ใส่ลงไป แล้วเฮาก็สิผัดสิคั่วไปเรื่อยๆให้มันพอหอม ขั้นตอนในการผัดนี่แม่อันดาก็สิใช้ไฟกลาง พอแต่ว่าบักพริกของเฮาเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิใส่ลูกชิ้นหมูที่เฮาหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดให้มันเข้ากัน พอแต่ว่าลูกชิ้นของเฮาเริ่มสุกจักหน่อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ใบบักกูดที่เฮาสีกไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดต่อไปอีกจักหน่อยหนึ่ง แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาเส้นมาม่าที่เราลวกไว้ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยกระชายซอย กระชายซอยมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิด 1 กำมือ หลังจากนั้นเราก็สิผัดให้มันเข้ากัน แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี เฮาก็สิใส่ลงไปแค่อย่างละหน่อย คันแม่นว่าใส่หลายกว่านี้มันก็จะเค็มเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนชา หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดให้มันเข้ากันอีกเทื่อนึง ตามด้วยซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง ตามด้วยซอสหอยนางรม หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดให้มันเข้ากันเนาะค่ะ ในขณะที่แม่อันดาผัดอยู่นั่น แม่อันดาก็รู้สึกว่ามันขาดซอสหอยนางรมเนาะค่ะ ก็คือว่าใส่น้อยเกินไป แม่อันดาก็เลยสิใส่เพิ่มอีกจักหน่อยหนึ่ง สำหรับซอสหอยนางรมนี่คันแม่นว่าผู้ใดบ่มักหลายก็บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะ หรือคันแม่นว่าผู้ใดมักคือจั่งแม่อันดาก็ใส่หลายๆเลยก็ได้ ต่อไปแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยผงชูรส 1 ช้อนชา ตามด้วยบักพริกหยวกกับพริกไทยอ่อนที่เฮาหั่นไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดให้มันเข้ากันอีกเทื่อนึง แล้ววัตถุดิบสุดท้ายที่แม่อันดาสิใส่เลยนั่นก็คือใบกะเพรา แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิด 1 กำมือ ก็สิเป็นกะเพราบ้านที่แม่อันดาปลูกเองเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิตักใส่จานเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปในมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ